สวัสดีครับอยู่กับจ้องดำซิ่งดินระเบิดสวัสดีเก็บงานแล้วครับแปลงนี้ ห้าพันกว่าเที่ยว นี่ก็นำจะเป็นวันสุดท้ายเมื่อคืนนะครับที่โบไม่ตก แม่มาตกหน้างานเราเนี่ยเพิ่ง ลงงานทำงานได้คล่องไอตอนประมาณสิบโมงกว่าๆ นี่ให้เสียคริสเขาจัดการครับรถไถวะเนี่ย นี่ก็ไล่ครับเริ่มไล่แล้วนี่ ตรงนี้ได้ระดับแล้วครับ นี่ก็ไล่ตรงโน้นหน่อยเห็นว่ามัน หลุมตรงนั้นหน่อย แล้วก็จะไล่มาทางนี้ นะครับนี่ไล่ตรงนี้ไปทางทางหน้าอีก วันนี้จุกแน่นอนครับ นี่รถรอๆครับรถรอๆ ไม่ค่อยได้ไปเทข้างนอกกับเขานะครับนี่ รับงานแปลงตรงนี้เจ้าเดียว อยู่ประมาณ สองพัน กว่าเที่ยว สองพัน สามพัน นี่แหละ นอกนั้นก็ มีเจ้าอื่นมาแจมอยู่ประมาณ สองพัน เที่ยว นี่เราก็ไล่ระดับนะครับนี่ เริ่มเก็บงานแล้วครับเทเก็บงานให้เสียคริสเขา นี่ก่อนเดี๋ยวผมค่อยไล่ระดับเอาให้ ทีหลัง ฝนมาตกแต่ที่เทตรงนี้แหละ ที่บ่อไม่ตกนะครับ อุตส่าห์มายังแม่กับวันนี้จะคล่องแคล่ว อันนี้ถ้าฝนไม่ตกเมื่อคืนนี่จะเดินหยอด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 แล้วก็ สั่งรถวิ่งหยอดวนเลยแต่นี้ ไม่ได้เลย เอาดูคันไหนมาอีกแล้ว นี่ทาง ดูภาพดูทางเนินๆหน่อย ทางเมื่อวานวิ่งคล่องแล้วนะครับนี่ แต่พอวันนี้นี่เจอฝนปุ๊บนี่บวมใหม่แล้ว อันนี้ร็อกกี้ มาได้ครับดินเหนียวงี้มาได้ไม่จม โอ้อาวุธ จะเอาวันกี่เที่ยววะขับเงี้ย ไม่เหยียบรถเลย ไป ยาวไปเลยยาวไปเลย รถวิ่งอยู่ประมาณสิบกว่าคันครับ เอ๊สงสัยมันจะเอาวันแค่ห้าเที่ยวพอไอ้วุฒิ เออเหยียบโลด ใส่ได้ยินว่าเราว่ามันนะ <laughs> นี่มาแล้วรถหล่อครับรถหล่อประจำทีมงาน นี่ออกจากอู่เสียอันครับอีสานใต้น้ำแต่ง อีสานใต้น้ำแต่งมาสามสามสี่คัน อีกคันหนึ่งท่อขาด วันนี้ไม่วิ่งแล้วครับวิ่งไปทำท่อก่อน ตังไม่เอาหมดตังก่อน แรงครับ แปด อี แต่งไฟจัดเต็มนะครับคันนี้ก็ แต่งเต็ม นี่ถ้าไปโอนไปอะไรก็ต้องถอดไฟออกบ่นี่พี่น้อง อย่าลำบากไอ้เรื่องนี้แหละ นี่ก็สองสามสองเดือนกว่าแล้วครับทะเบียนยังไม่ได้นะครับนี่ ไม่รู้ว่าเสียอันเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ออกมาก็ลุยงานเลยครับ นี่รถไถก็เหมือนกัน ออกมาไม่ต้องเข้าบ้านเลยครับรถไถนี่ สุดจัดปลัดบอก เอามาก็ลุยงานนี่โดยตรงเลย ล่ามไปแล้วประมาณ สี่พัน เที่ยว ไม่ต้องไหว้ครูเยอะครับ ซื้อมาลุยอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ๋ย คันนี้ก็ตั้งแต่ออกมาก็ไม่ค่อยได้จอดครับจอดอยู่ประมาณ สองสาม วัน เราก็วิ่งงานกันตลอด ได้นิดได้หน่อยก็ก็วิ่งไป บวกลบคูณหารไปก็ เดี๋ยวก็เหลือเอง นะครับ รอที่จะกินหมูอย่างเดียวไม่ได้ งานหน้าฝนนะครับต้องทำใจครับ เสียงมันโหดนะครับ แปด อี นี่ถือว่า ชั่วโมงนี้ ยกให้เขาเลย แปด อี กำลังมาแรง รถแรงนี่ก็เหมือนกันครับนี่ ออกจากอูเสียอันครับตัวนี้แต่งสไตล์ยุ่น แต่งสไตล์อายิโนโมโตะ <laughs> อ่า วัยรุ่นครับวัยรุ่นขับเองครับนี่ ดูแลรถดีนะครับนอนบ่อมาก็มานอนบ่อ นี่ไม่เหยียบนะครับรถเขาไม่เหยียบถนอมรถดีมาก แรงครับนี่ แปด อี ดูครับไม่ต้องเหยียบไม่ต้องส่ง เนิบถึงที่ได้เลย ขับเองครับหน้าเลด โรบอคอปหน้าเลด กระจกขายุ่น ถือว่าจัดจ้านเลยนะครับอีสานใต้ดำแต่งนี่ โซนแถวปราสาทสุรินทร์สังขะ นี่จับกินหมดโอ้ยไม่สิจวดไปแล้วครับจรวดทางเรียบ โซนนี้ทางอูอินตานทางอะไร ทางไอชุมพลบุรีหมดสิทธิ์เลยนะครับทางโซนสุรินทร์ปราสาทสังขะ เสียอันจัดหมดเลยนะครับ เพราะว่าวัยรุ่นชอบนี่ชอบสไตล์การแต่งรถ นะครับ เสียอันเขาจะทำรถแบบสไตล์การแต่งแต่งเต็ม นะครับ ขายรถรถดำทำรถพร้อมแต่ง อุปกรณ์อะไรแต่งแล้วแต่เราจะสั่งจัดเต็มจัดสไตล์แบบยุ่นหรือว่า จัดแบบราวไฟเหมือนที่อ่า ไอ้คันสีชมพูเรา อันนี้สไตล์แบบยุ่นเรียบๆนะครับสวยแบบเรียบๆไม่รกรุงรัง ดูแลง่ายแต่เกะกะขายุ่นหน่อย นี่ก็อีกคันหนึ่งครับ อันนี้เป็นอู่อินตาน นี่ส่วนทรงก็จะประมาณนี้ครับอู่อินตาน เรียบเรียบ นี่ก็แรงเหมือนกันครับไม่รู้ว่าใช้เครื่องตัวไหน นี่ก็วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นขับ มีแต่วัยรุ่นขับครับทีมนี้ โดยออกรถเป็นของเจ้าของเองนี่ พ่อแม่ซื้อให้เอาไว้ทำมาหากินเลย นี่ก็ถือว่าสุดจัดนะพี่น้อง ลูกหลานไม่อยากเรียนก็ออกรถดำให้ขับนี่แหละคือวิธีการแก้ปัญหาของการ นี่ไม่ให้ลูกหลานต้องทะเลถลายออกนอกลู่นอกทาง นะครับต้องหาอาชีพให้เขา แต่เขามีอาชีพมีหนี้มีสินติดตัวเขาก็จะมีความรับผิดชอบ นะครับรู้จัก ทำมาหากิน รู้จักอะไรต้องมีงวด เดือนหนึ่งต้องประมาณกี่หมื่นต้องทำให้ได้ นี่คือต้องสร้างวินัยให้กับลูกหลานของเรา นี่คือการแก้ปัญหาสำหรับลูกที่ ไม่อยากเรียนอยากมีอาชีพส่วนตัว ต้องซื้อรถให้ขับ ตัดวงจรนะครับตัดวงจรการขี่รถเล่นการไป อะไรไป หาเพื่อนหาฝูงไป มั่วสุมกินเหล้าเมายา นี่คือวิธีนะครับ แนะนำเลย ไม่มีเวลาที่จะไปหาเพื่อนหาฝูงหรอกครับถ้าอยู่ทำมาหากินแบบนี้ ตื่นเช้ามาทำงานเลยลุย นะครับเย็นก็ต้องเช็ครถนอน นี่นี่อีกคันครับ ตัวนี้เป็นอู่อะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่อู่อินตานไม่ใช่อะไรตัวนี้ก็แรง แปด อี เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็วัยรุ่น วัยรุ่นขับ นี่ไปแล้วนี่แต่งแบบ ราวไฟไม่เยอะ กันชนก็ถือว่า สวยดุดันนะครับสวยดุดันไปคนละสไตล์ มีสองคันนะครับมีคันที่ แม็กขับไก่โดมขับ อันนี้คือสไตล์เดียวกัน นอกนั้นก็จะเป็นสไตล์ไปคนละแนวรอไปคนละแนว นะครับ นี่ก็วัยรุ่นขับเหมือนเดิม เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้เก็บงานแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศ การเก็บงานเก็บ น่าจะไล่ไล่ให้วันนี้น่าจะจบไหม ตรงนี้ก็ต้องหาที่เทใหม่แล้วครับเพราะว่า รู้สึกว่าที่เทก็จะเริ่มร่อยรอแล้วพี่น้อง เอาส่วนคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับอยู่กับทีมงานดัมซิ่งดินระเบิด นะครับ สวัสดีครับ